Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยของคนวันศุกร์ในปี 2568 นะคะ เพราะว่าในเดือนธันวาแล้วก็ในเดือนมกราเนี่ย พี่หมอไม่ได้ทำหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคนของ คนทั้ง 7 วันเลยนะคะ สักคลิปเดียวก็ไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็คลิปนี้พี่หมอก็ปรับนะวิธีนำเสนอ หมายถึงว่า หมายถึงหัวข้อดีกว่า ปรับหัวข้อนะคะ พี่หมอไม่ได้มานั่งทำเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพแบบเจาะลึกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปมันเยอะเกิน อยากจะแบ่งเวลาไปทำ pick a deck pickacard อะไรอย่างเงี้ย ก็หัวข้อที่หยิบมาทำเนี่ย เป็นหัวข้อแบบกว้างๆค่ะ เป็นการพูดถึงเรื่องราวดีๆนะ เรามาเปิดไพ่ถามเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าพี่หมอจะตีความไพ่ออกมายังไงนะคะ ไพ่จะให้เรื่องราวดีๆอะไร หมายถึงว่าจะเล่าให้เราฟังว่าคนวันศุกร์เนี่ยจะได้เจอกับเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ มาดูกันนะว่าเรื่องราวดีๆนะคะ ของคนวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเรื่องอะไรบ้าง พี่หมอสับไพ่เอาไว้รอแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ก็จะเริ่มหยิบไพ่เลยแล้วกันเนาะ เด็กไม้ สี่ดาบ อัศวินเหรียญ หนึ่งถ้วย เก้าดาบ หนึ่งไม้ โอ้โห ไพ่ไม้เยอะมากๆเลยนะคะ คิงไม้ The Lover ค่ะ ห้าถ้วย โอ้ ขออภัยนะคะ แอบทำไพ่หลุดมือนิดหน่อย แล้วก็สองเหรียญ โอเคค่ะ ถ้าถามว่าเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์เนี่ย คือเรื่องอะไรนะ บอกเลยว่า เยอะแยะมากมาย แต่ที่เด่นๆเลยอะ พี่หมอมองไปถึงเรื่องของ การเริ่มต้น อะไรบางอย่าง ใหม่ละกันนะ คือยังไม่อยากจะเจาะลงไปว่าได้งานใหม่ อะไรเงี้ย ธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันได้หลากหลายจริงๆค่ะทุกคน แต่ถ้าจะให้พูดแบบนั้นมันก็พูดได้นะ คือมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะ ในเชิงของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ที่เห็นอีกหนึ่งเรื่องเลยอ่ะ พี่หมอมองว่าเดือนมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ถ้าเกิดว่าที่ฟังอยู่เป็นผู้หญิง มีโอกาสเรื่องนี้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายฟังอยู่ก็มีโอกาสที่คู่ครองคนรักเนี่ยจะมีลูก มีบุตรให้คุณในช่วงเดือนนี้ แล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะคะ การยกย้ายการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภา ถือว่าดีมากๆนะ เป็นเดือนที่ดีของคุณเดือนหนึ่งเลยนะคะ แต่มันก็มี สิ่งที่ไพ่เขาพยายามอยากจะเตือน อยากจะเตือนคนวันศุกร์นะคะว่าคุณจะต้องไม่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยอะแล้วเรื่องราวดีๆเนี่ยมันถึงจะเข้ามาหาคุณได้สะดวกสบายง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือเรื่องของความคิด ความวิตกกังวล ความคิดมาก หรือการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเสียไปแล้วหรือว่าพลาดไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมองไม่เห็นโอกาสต่างๆที่มันกำลังเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทิ้ง energy ต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็จะมาจากไพ่4ดาบ ไพ่9ดาบ ไพ่5ถ้วยนั่นแหละค่ะ พยายามเหมือนกับว่า ทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ ที่คุณเสียไปแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องไปเสียดายมัน คุณอย่าไปอยู่กับมัน หรือว่าคุณอย่าไปกังวลอะไรที่เกี่ยวกับมัน รวมถึงคุณอย่าเพิ่งคิดอะไรไปก่อนด้วยนะ บางครั้งไพ่9ดาบที่พี่หมอเจอบ่อยๆเลยอ่ะ มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ เป็นคนขี้วิตกกังวล เป็นคนแบบ คิดอะไรไปก่อนเนี่ยค่ะ ซึ่งบางสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะเนาะ และไอ้สิ่งเนี้ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าตามหลักแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเจอเรื่องดีๆถูกไหม แต่พอเราไปเสียเวลาอยู่กับความคิดลบอะค่ะ ใช่ไหม แน่นอนค่ะ เราก็จะเดินทางไปหาความสำเร็จหรือว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมันก็จะคว้ามาได้ยากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ไพ่เขาพยายามเตือนเราว่าอย่าไปอยู่กับมันนานอะไรประมาณนี้นะคะ พยายาม balance อารมณ์ นะของตัวเองให้ดีๆ balance ความคิดของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ เราไม่หยุด เอ้ย ไม่ขออภัยค่ะ เราหยุดโฟกัสสิ่งที่เขาเตือนแล้วกันเนาะ เรามาดูเป็นเรื่องราวดีๆกันไปเลยดีกว่า ถ้าเราไม่เป็นคนคิดมากนะคะ แล้วเราก็ไม่หยุดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันเสียไปแล้วนานๆเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าให้มองไปที่เรื่องงานนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเจาะ เราไม่ได้เจาะลึกกันเนาะว่ามันจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้าง เราจะเจาะเฉพาะเรื่องดีๆใช่ไหมคะ อันดับแรกค่ะ มีเกณฑ์ได้งานใหม่สำหรับใครที่กำลังตกงาน หรือใครที่กำลังคาดหวังโปรเจกต์อะไรบางอย่าง งานใหม่ๆอย่างเงี้ย โปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะ มองว่ามีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามาหาคุณแน่ๆนะคะ มันจะเกิดความกระตือรือร้นมากๆที่จะแบบ เริ่มทำสิ่งใหม่ๆต่างๆที่ว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆนะคะ หรือการได้ทำงานที่คุณอยากทำ การได้ร่วมงานกับคนที่คุณอยากร่วมได้ด้วยนะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์หลายๆคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ลงทุนในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดผลกำไรในอนาคต คือผลกำไรเนี่ยพี่หมอมองว่ามันจะยังไม่เข้ามาในเดือนนี้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นก่อนว่า เอ้ย ธุรกิจที่เราเริ่มมันมีผลตอบรับในขั้นแรกค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ย มีคนแบบให้ความสนอกสนใจในสิ่งที่เราเนี่ยพยายามนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเช่นกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีการลงทุนอะไรเอาไว้ในระยะยาวนะ อันเนี้ยพี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ที่สิ่งนั้นเนี่ยมันจะมาส่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมอบอะไรบางอย่างให้คุณในเดือนเนี้ยอ่ะถ้าเป็นเชิงธุรกิจก็มอบผลกำไร ให้การปันผล ให้ผลตอบแทน ถ้าเป็นในเรื่องของการงานอ่ะ คุณทำโปรเจกต์นี้มานานแล้วก็เหมือนมีข้อเสนอใหม่อ่ะ ข้อเสนอใหม่ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ร่วมงานกับคุณผ่านไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากได้คุณกลับไปทำงานอีก หรือไปร่วมงานใหม่กับเขาเนี่ยค่ะ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ก็ง่ายมากๆนะคะ มีเกณฑ์เจอคนใหม่ๆแน่นอน มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแน่นอนนะคะ มาแน่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนที่กำลังอัดคลิปเนี่ยมันมีเสียงจากข้างนอก ซึ่งจริงๆมันไกลมากเลยนะ เนี่ย มันดังเข้าหรือเปล่าก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามันจะกวน มันเป็นเสียงแตรรถน่ะ แต่มันอยู่ไกลมากนะ มันแอบทำให้หมอเสียสมาธินิดนึง ต้องขออภัยค่ะ ก็คือพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มีโอกาสในการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ ก็ได้ หรือเป็นคนคุยนะ ที่คุยกันมานานแล้วเนี่ยแหละค่ะ ได้เช่นกัน จริงๆมันใช้คำว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความรักครั้งใหม่อย่างเงี้ย ได้สานสัมพันธ์ ได้ลงเอยกับใครสักคนหลังจากที่คุณเนี่ยผิดหวังมาในอดีต แต่คุณจะต้องทิ้งอดีตของคุณนะคะ หรือคู่ที่ กำลังมีปัญหา ถ้าเป็นคู่ที่แบบว่ามีคู่แล้วอ่ะ คนที่มีคู่แล้วอ่ะ แล้วกำลังมีปัญหา ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกับคู่ครองเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ได้ปรับความเข้าใจ ในอดีตที่มันแบบเคยแบบมีอะไรที่มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ย เดือนนี้มันจะถูกหยิบมาคุยกัน หรือว่าบางคู่ไม่ต้องคุยหรอก มันรู้กันได้ด้วยการกระทำ แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหา ไปด้วยกันได้ บอกเลยเดือนนี้ก็ค่อนข้าง in love นะ ในเรื่องความสัมพันธ์อะ คู่ไหนที่ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหา แนะนำว่าให้โฟกัสปัจจุบัน แล้วก็ จับมือ กันให้แน่น อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไม่ว่าปัญหานั้นคืออะไรเชื่อเถอะ มันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับคุณขนาดนั้น คุณกำลัง เอามันเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะดีมากๆเลยค่ะเดือนนี้มันอาจจะบั่นทอนได้ในบางช่วงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทิ้งมันไป แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา คู่ครองคนรักเนี่ยจะให้การดูแลเอาอกเอาใจใส่คุณมากขึ้น ไม่งั้นมันจะเกิดประเด็นเรื่องการตั้งครรภ์หรอนะ มีการได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือว่ามีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่คุณกับเขายังไม่เคยไปด้วยก็ได้ด้วยนะคะ ในเดือนกุมภานะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ กับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดีใจด้วย จริงๆพี่หมอก็เกิดวันศุกร์นะคะ ก็ถือว่าหน้าไพ่ออกมาค่อนข้างดีอ้อมีอีกเรื่องนึงนะ จะลืมไม่ได้เลยนะ เรื่องนี้พี่หมอมองว่า คนวันศุกร์หลายๆคนก็มีเกณฑ์จะได้มา หรือว่าได้เจอนะคะ ก็คือเรื่องของลาภลอยหรือว่าโชคลาภนะคะ ขออธิบายเรื่องโชคลาภอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคาดหวังถึงแม้ว่าไพ่จะขึ้น แต่พี่หมอมองว่า มันใช่ว่าทุกคนจะมีดวงด้านนี้ อันนี้คือไพ่แบบดวงรวมเนาะ คนวันพฤหัส ขออภัยค่ะ คนวันศุกร์ที่กำลังนั่งฟังคลิปเนี่ย ก็มีมากกว่า1คนแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไร เอาติดอ่างซะงั้น ฟังให้มันเป็นเรื่องดีอะ แล้วให้มันชื่นใจไปนะคะ ถ้าคุณชอบเสี่ยง แล้วพื้นฐานเดิมของคุณอะ คุณเสี่ยงบ่อยมาก คุณซื้อบ่อยมาก แต่คุณถูกน้อยมากอย่างเงี้ย อันเนี้ยคุณต้องพิจารณาเอาว่าคุณจะแบบ มากน้อยแค่ไหน อย่าไปทุ่มหมดหน้าตักขนาดนั้นนะคะ ไม่เอาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานคุณเนี่ย โอ้โห เป็นคนที่ถูกบ่อยมากๆเลย มีโชคด้านนี้มากๆ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดเนี่ย 90 80 90% เลย ในช่วงเดือนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานด้านเนี่ยไม่ได้เยอะเนาะ คือมันมีโอกาสเกิดเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะได้มาไม่เยอะ หรือมันอาจจะมาในเรื่องอื่นค่ะ เพราะว่าโชคลาภมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะ มันยังมีเรื่องอื่นๆได้อีกนะคะ เอาเป็นว่าคุณมีเกณฑ์เรื่องนี้ด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดีใจด้วย แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องเลยที่พี่หมอเห็นนะคะ ที่แยกจากพวกการงานการเงินอะไรเงี้ย มองว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของบ้านใหม่ ใครรอข่าวดีเรื่องบ้านแบบกู้ไปนานรอฟังข่าวมาแน่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามานั่งฟังคลิปนี้ คุณคือคนวันศุกร์ที่จะได้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้เรื่องราวดีๆจากคลิปนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เอาไว้ เรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้ามารอฟังว่าคลิปของคนทั้ง7วันเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนอีก จะมีหัวข้ออะไรมาอีก แต่พี่หมอ ตั้งใจว่าจะตัด การอ่าน4เรื่องหลักไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันดูซ้ำซ้อนเนาะมันดูซ้ำซ้อนกับ 12 ราศี เดี๋ยวเรามาหาหัวข้อใหม่ๆทำดีกว่าเนาะ แต่ก็ยังคงความน่าสนใจแล้วก็คิดว่าถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ละกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่ฟังกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ มีอะไรอยากแนะนำอยากติชม อยากวิจารณ์ ยินดีน้อมรับรับฟังแล้วก็จะพยายามหยิบเอาคอมเมนต์ที่มันเป็นประโยชน์กับช่องกับคลิป แล้วก็กับพี่หมอไปปรับเปลี่ยนให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ